ส่วน ผมเข้าใจว่าพี่ออยถามเรื่อง นี้ครับ
ถามนิดนึงว่าเราต้องสวมชุดขาวเพื่อประกอบพิธีอันนี้
ก็ ชุดขาวก็สื่อถึงความบริสุทธิ์ครับ
แล้วก็มีการผูกข้อ
ครับ
พ่อว่ายังไงบ้างคะตอนที่
พ่อท่านก็ให้อวยพรครับขอให้เรื่องร้ายๆมัน จะมีสิ่งดี
แล้วอย่าง ตอนนี้ก็มีงานปีหน้า
ครับก็ดีใจด้วยครับเพราะมันเป็นงานมงคลที่ วัฒนธรรมมันก็ทำด้วย อะไรนะ อ๋อ งานมงคลบางทีผมมีวัตถุมงคลที่เป็นพระพุทธชินราชผมก็ให้ ให้
โชคไหมอะไร
ผมเชื่อว่ามาทุกท่านก็น่าจะได้ทุกท่านยังมีสื่อครับที่ยังไม่ได้ แต่มีพระนางพญานะเอาไหมฮะ เอาไหมครับ พระนางพญาที่มาจากวัดจริงด้วย ผมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวผมออกมาให้
โชว์นิดนึงค่ะ
อันนี้มันเหมือนพิธีของชาวบ้านเขาก็จะมีไข่มีข้าวให้ ของขวัญ ครับ ไข่เข่าไข่ขวัญครับ มีอะไรถามไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวให้เก็บภาพนิดนึงเนาะ
ครับผม
ในมือลุงพลนะคะ
ครับ
ไม่ในมือเราเนี่ย
กินก็ได้กินกันได้
แล้ววันนี้มีภารกิจต้องทำอะไร
ก็ไม่ไปไหน ทำรั้วก็จะเป็นขั้นครับ
ไม่ได้ทำรั้ว
ครับมีผู้ใหญ่ท่าน ความ 9 เมตรจากถนนเข้ามา คือเราต้องกันพื้นที่ที่เป็นทางลง ครับ
อันนี้ก็คือว่า ทางนั้นเอิญควันทางนี้ก็เอิญควันก็ไม่มี
แต่ถ้าใส่ชุดขาวนะ ถ้าเราอยู่ในวัดถ้าเรา ผ้าขาว ผ้าขาวผ้าขาวก็ถือศีลแปดแต่ก็ต้องไปถือศีลกับพระ มีพระอาจารย์ท่านเป็นการถือศีล ใส่ชุดขาวฉันถือศีลแปดไม่ใช่ อ๋อ ก็แค่พ่อแม่ มาปลูกวัดขวัญเฉย
ก็ได้มากินแกงหน่อไม้
เราไม่ได้ทำแบบพิธีแบบว่าเป็นการ ทำพิธีแบบไหว้ครู
ทางนะครับ
จะมีพ่อแม่
เข้ามาเลยครับ ครับ
ครับผมครับเดี๋ยวผมพามาให้
เดี๋ยวนักข่าวรออยู่ก่อนนะครับ
เข้ามาทีละคน
นางพญาก็มาจากวัดนะ เดี๋ยวให้สื่อมวลชนรับก่อนไหม
สื่อมวลชนก่อนนะ
รับก่อน
เอาสื่อใครจะรับครับ
รับเองรับเอง
เอาไม่งั้นเอา
รับแทนไปเลย
รับแทนเลยได้ไหมคะลุง
ได้ครับ
กี่คนรักพวกเรา อ่ะงั้นถือไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวแค่บันทึกภาพเนาะ
เอาที่คนอยากรับ
อ่ะไทยรัฐ
อยากรับเดี๋ยวเราจะรับกัน
อ่ะช่องอื่นมารับได้นะ
ให้พระกับนักข่าวนะครับ พระนักข่าวนะครับ พระรับนะครับรับไปแจกนักข่าว ลุงพลใจดีมากนะครับไปแจกพระด้วยนะฮะ
เดี๋ยวช่องอื่นมาตัวแทนมารับได้นะครับไม่เป็นไร
ตัวแทนมารับเลยครับใครจะรับนะครับไม่รับก็เดี๋ยว
ไม่รับไม่เป็นไร
นัดมาแล้ว
เท่าไหร่ครับ
ไม่มีแล้วเนาะ
เนชั่นรับไหมครับ
ช่องอื่นรับไหมครับ
ต้องไหม
มีใครจะรับไหมครับ รับจะรับ
ช่องแปดรับไหมครับ
เดี๋ยวผมจะรับนะครับใครรับผมจะรับแล้วนะครับ
เพิ่มมาคนละองค์แค่หมดนะแค่หมด เข้าไป ลุงทางนี้อัน เข้าไปข้างหน้า
ข้างหน้าเป็นไง
รับ
นางพญานะครับ
ใครยังไม่ได้อีก
ยังไม่ได้เข้ามา เอาใครยูทูบเบอร์ใครยังไม่ได้เอา
อันนี้เป็นพระรอดนะครับ รอดลำพูนนะครับ
เอาเข้ามาครับเข้ามาทีละคนเข้ามาด้านหน้าดีกว่า
มันจะมีองค์หนึ่งพระรอด
เดี๋ยวให้ลุงให้นะครับ
พระรอด รอดเหรอ ต้องเข้าใจคำว่าพระรอดนะครับ
พระรอดนะครับ
ไม่ใช่ว่าเกิดเหตุแล้วพระรอด
คนสบาย
คนต้องรอด
เขาเรียกว่าชื่อวัดไทยมาจากวัด อันนี้จาก เขา30ใช่ไหมครับ ลุงครับ เคยไปนะเขาจะกันถ้ำทะลุอ่ะ
ใช่หลวงพ่อ
วนเข้าด้านหน้าก็ได้
ครับ อุ้ยมีประวัตินะ วัดตรงนั้นมีประวัติ บ่าวต้อยได้ซองไปยังบ่าวต้อย บ่าวต้อยกับพี่ออสได้ไปแล้วบอก
ของไว้เนาะ
เอาใครยังไม่ได้ครับ
อาทิตย์ได้ยัง
พี่ซ่อนพี่ซ่อน พี่ซ่อน
มอบที่ตอนไหนแขนสั้นมาที่ตอนนี้
เอ้ามาแล้วเหรอ
โอ้ พี่ซ่อนมาแล้ว
มาทวงหม้อมาทวงหม้อ
ใครจะเอาไหมครับ
น้อยใจแล้วก็ไปแล้วก็มาอีกนะครับ
คิดทำความเข้าใจนะพระรอดนะ
คิดองค์เดียวไม่พอครับ
ไม่ใช่บอก ไม่เป็นไรไปไหนมีพระรอด วิ่ง105ไม่รอดนะครับ พระก็ไม่รอดครับ
พระไม่เขาไม่ให้คู่ต้องกินขี้
ถ้าวิ่ง105เนี่ยยังไงก็ไม่รอด
พอดีเลย3 องค์เพราะว่ามีรออยู่อีก2เข้าใจเข้าใจผมเข้าใจ
นี่นายไปไหนอ่ะ
นะนู่นนั่งอยู่นู่น
บางคนนะบางคนคิดว่ามัน
เขาดักรอชิดอยู่เนี่ย
ดักรออยู่นะไม่มันจะได้หลบถูก
ยังไงก็ต้องรอดวิ่ง105ลืมตัวครับ
ไม่มีใครเอาแล้วนะ
โแล้วบอลโป
โอเคลุงเข้าบ้านครับผม
สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม ได้ดูได้ชมติดตามแล้วกด ไลค์กดให้กำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ